วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องอินซิโคเฟน โรงแรมคาวส์ เมืองซิกมาริงเงิน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายณัฐวัฒน์ กฤษณามระ และภริยา นางสาวประเพ็ญพิมพ์ประจนปัจจนึก กงสุลใหญ่ณนครมิวนิก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินทั้งสามเหล่าทัพ ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิก เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานมิวนิก นครมิวนิก เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองห้า เสด็จนิวัตประเทศไทย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่งเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่เมืองลินเดา เป็นการประชุมสำคัญระดับนานาชาติที่รับรองว่าเป็นวิทยาการระดับสูงสุด ทรงพยายามติดต่อให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ของไทยได้เข้าร่วมการประชุมนี้เป็นประจำทุกปี เพื่อสร้างโอกาสและช่วยให้นักวิจัยไทยสร้างผลงานวิจัยในระดับโลกได้ต่อไป การแสวงหาความร่วมมือทางการศึกษาทรงเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามข้อตกลงและบันทึกความเข้าใจระหว่างสถาบันการศึกษาของไทยกับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทินซึ่งมีชื่อเสียงด้านวิศวกรรมอุตสาหการ วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์และวิศวกรรมเครื่องกล เน้นแลกเปลี่ยนนักศึกษาอาจารย์และฝึกอบรมครูวิชาชีพด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีจะทำให้วิชาการและวิชาชีพของไทยเจริญก้าวหน้าขึ้น เยอรมนีได้ชื่อว่าจัดการศึกษาดีเลิศตั้งแต่ยุคโบราณมาจนถึงปัจจุบัน เห็นวิวัฒนาการของห้องเรียนได้ที่พิพิธภัณฑ์โรงเรียนฟรีดิกฮาเฟิน มีสื่อการสอนด้านการอ่าน การเขียนที่ปรับปรุงให้เจริญก้าวหน้าตลอดเวลา เป็นรากฐานสำคัญช่วยสร้างคนให้มีความรู้ การศึกษาที่ดีหมายถึงพลเมืองที่มีคุณภาพเป็นกำลังของประเทศที่พัฒนาได้อย่างมั่นคงถูกทางและทันเหตุการณ์ การแสวงหาความรู้ขอบเขตใหม่ๆที่ยังไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อน เช่นสถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญา เป็นการแสวงหาความรู้โดยตรง การประยุกต์ใช้เป็นเรื่องภายหลัง การสร้างความรู้อันเป็นรากฐานนี้เป็นเรื่องสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ เพราะเป็นหลักอันมั่นคงให้พัฒนาเรื่องอื่นๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองต่อไป การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ท้องถิ่นฮุมพิสควอเทีย และพิพิธภัณฑ์ของเล่นและหนังสือราเวนบูเกอร์ที่เมืองราเวนบวก จัดพิพิธภัณฑ์ได้อย่างน่าสนใจ ค้นคว้าและนำเสนออย่างมีแนวคิด สื่อให้ผู้ชมทราบความพยายามในการรักษาอดีต เพื่อศึกษาให้รู้ว่ามีคุณค่า มีรากเหง้า จะได้พัฒนาต่อไปอย่างมีทิศทางคิดพัฒนาของเล่นช่วยฝึกสมองประเทืองปัญญา ทำให้เด็กรู้จักคิด รู้จักแก้ปัญหา เป็นสื่อความรู้ที่พัฒนาและปรับปรุงให้ทันสมัยตลอดเวลา ที่เมืองอูมได้เห็นความเป็นไปของบ้านเมือง ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ มีทั้งเจริญและเสื่อมตามสภาพเหตุการณ์ เห็นการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เมืองและชุมชนอยู่รอด ชุมชนพยายามรักษาถิ่นฐาน รักษาห้องสมุด และอารามวิบลิงเงิน ซ่อมสร้างวิหารอุมเมอร์มึนสเตอร์ เพื่อเป็นสมบัติทางวัฒนธรรม เก็บรวบรวมประวัติศาสตร์บ้านเมือง บุคคลและเหตุการณ์สำคัญ ไว้ที่พิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุอุมชเวอร์เฮาส์ เพื่อถ่ายทอดส่งต่อให้ชนรุ่นหลัง ได้รู้คุณค่า เป็นการพัฒนาบ้านเมืองอย่างมีรากฐานความคิดทางประวัติศาสตร์ ทำให้เกิดความยั่งยืน ที่ต้นกำเนิดแม่น้ำดานูฟเมืองโดนัลเอชซิงเกิลได้เห็นลักษณะทางธรณีวิทยาที่มีความสำคัญ ควรดูแลป้องกันให้เป็นมรดกทางธรรมชาติสืบไป วันนี้เวลา หกนาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองห้า เสด็จพระราชดำเนินจากนครมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหารตำรวจอัยการ แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน